เรื่องของหมัดเท้าเข่าศอกเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศครับเรื่องของการต่อสู้ในรูปแบบมวยไทย
ครับในเรื่องของฟอร์มการชกบัวขาวเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ เขาคือเบอร์หนึ่งในแบบมวยไทยของโลกในยุคปัจจุบันครับในด้านชื่อเสียง
เนื้อตัวนั้นเปรี้ยเลยนะครับบัวขาว
โอ้ตอนนี้ยืนเทียบรูปร่างแล้วครับจะบางกว่าครับบัวขาว
แล้วเป็นมวยซ้ายด้วยนะครับ ที่น่าหนักใจแทนบัวขาวก็คือเคลนั้นเป็นมวยซ้ายนะครับ เจอกับมวยซ้ายนี่น้อยน้อยแน่นอนครับเพราะคนซ้ายนั้น
โอ้
ในโลกนี้มีน้อยกว่าคนถนัดขวานะครับ
แม่แล้วลูกเตะซ้ายของเคลนี่ก็ไม่ธรรมดาเอ้านี่ครับหมัดมาครับอ้าวครับขวาขึ้นบน
แม่ดีกรีนั้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับ ผ่านเข้ารอบ8คนสุดท้ายในรูปแบบมวย K1 ด้วยจะชกที่ประเทศจีนในวันที่ 28 นี้ครับ
เอาครับตอนนี้ก็ถือว่ามาชิมลางกันซะก่อนครับไม่รู้ว่าจะเจอกันรอบไหนครับแข้งขวาไป
ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ แปลกเลยนะครับสำหรับนักมวยไทยสำหรับเคลเจอนักมวยไทยมาหลายคนนะครับ
ก็ไม่ใช่ขนมกรุบกรอบนะครับที่บัวขาวจะเคี้ยวง่ายๆครับ เพราะว่าปะทะกับนักมวยไทย
โอ
เอกๆมาแล้วหลายคน้ แม่เตะข้ามยอดหน้าไปเลยครับ
ก็เป็นนักมวยที่ออกอาวุธได้ถูกใจสะใจแฟนมวยครับบัวขาวโอ้ซ้ายครับ เอาครับ ตัวขาวๆนั้นเริ่มจะมีแดงเป็นปื้นๆแล้วครับโอ้ยสับศอกแข้งขวาทีโอ้นี่ครับต้องระวังครับศอกครับโยนเข่าครับแต่ว่าหันไปศอกแข้งขวา โอ้โหนี่คือความเป็นบัวขาวนี่คือความเป็นแม็กซ์มวยไทยครับ
ก็ต่อยแล้วมีอารมณ์ครับ สีหน้าแววตานี่ร่วมกับเกมการแข่งขันครับ ทำให้สนุกสนานและต่อย entertain เอาใจแฟนๆครับ แม่แต่ว่าจะกว่าจะมาเป็นบัวขาววันนี้นี่เจออะไรมาเยอะแล้วครับคุณธนกร
โอ้ศอกอีกแล้วครับ
โอ้ ว่าศอกแบบเห็นซึ่งหน้าเลยนะครับ ว่าเคลยังทนได้ครับ ว่ามีหมัด
โอ้ดูครับ โอ้โหหมัดยังครับ เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเลยครับอาวุธที่ออกเสียบเข่าสับครับ 1-2 โยนเข่าอ้าวนี่ครับศอกกลับมาแล้วครับเจอแข้ง
โอ้โหเตะแต่แข้งแต่ละดอก เอาหน้าแข้งนาบเข้าไปชายโครงลำตัวครับ ไม่มีสารเจือปนอย่างอื่นแล้วแข้งล้วนๆครับ
โอ้ แม่นี่ครับฟังเสียงเชียร์ครับเมื่อบัวขาวออกอาวุธ แล้วก็วัดด้วยจำนวนคนที่มาชมครับวันนี้ เกินหมื่นคนครับที่สนามกีฬากลางขอนแก่น
โอ้โหเตะแล้วมีศอกสับตาม แอนดิโก้ก็ไม่กลัวครับแลกด้วยเลยครับแลกด้วยครับหนีไม่ออกก็ต้องแลกด้วยครับคุณวิศักดิ์
ว่ามีเจอเหลี่ยมกระตุกเข้าไปครับ
โอ้
กลิ้งเลยครับ
แล้วก็ขอพี่น้องทุกคนครับชมบนเวที
ดูเกมการต่อสู้บนเวทีครับเข้าสู่ยกที่2ครับ
นะครับ อ๋อครับพี่น้องครับ
บัวขาวเจอกับ
ตอนนี้มวยต่อแล้ว
เอนริโก เคล
ก็ยกแรกนั้นบัวขาวออกอาวุธได้ครบเครื่องนะครับ ทำเอาเคียวนั้นล้มกลิ้งล้มหงายไปหลายครั้งนะครับ แต่ว่าอาวุธลับของเคียวต้องระวังครับศอกนี่แหละครับมาแล้วครับแล้วก็ศอกกลับด้วย
โอ้ซ้ายขึ้นบนครับติดหัวไหล่ เป็นมวยที่ออกอาวุธแล้วครับทุกครั้งที่ออกครับจะมีเสียงเฮเฮตลอดเวลาครับ ครับเจาะล่างโยนครับโดนแล้วคืนทันทีครับบัวขาว
แอนดิโก้นี่โดนเข้าไปนี่ถึงกับค้อนเลยครับ แม้ว่าจะอายุ30โอ้โดนศอกขวาครับหล่นทั้งยืนครับกรรมการธวัชชัยยังให้โอกาสครับ บัวขาวจะขย้ำเลยครับ
โอ้โหวันนี้เจอของหนักของแรงครับ ไม่มียั้งครับออกเต็มร้อยทุกดอกครับบัวขาว
นี่ครับ เจอแต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่เนื้อทั้งนั้นครับแม่โดขาวเองก็โดนศอกเหมือนกันนะครับ
เอาครับ
ความที่มีระเบียบวินัยเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ เรื่องของอาหารเรื่องของเวทเทรนนิ่งคุณธนกร
โอ
ถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ
้ เอาครับมาแล้วครับ นักมวยนั้นพอหากว่าทำการแข่งขันแล้วก็มีได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มตามที่ตกลงนี่ก็อย่างนี้แหละครับอาวุธที่ออกหนักแรงการฟิตซ้อมเต็มร้อย
ร่างกายดีจิตใจ ชุ่มฉ่ำครับ ดูครับแต่ละแข้งแต่ละดอกโอ้โห ต้อง ชมแอนดิโก้เหมือนกันครับ
ครับแล้ววันนี้
ร่างกายนี่โอ้แตกแล้วครับแตกแล้วครับโอ้้ย
โอ้ ยแข้งขวาครับมันหมุนตกกับเจอครับเต็มเต็มคางครับ
โอ้ โอ้โห้
โอ เลือดไหลโจกเลยครับ
แต่ก่อนหน้านั้นเราหันไปจะดึงศอกกลับเดินศอกสวนครับ
โอ้โหเอาครับ
ร่วงทั้งยืนครับ
กรรมการยังให้อ้าวแผลแตกครับโอ้ยอีก
ให้
โอ้โห
แล้วครับ
วันนี้ต้องบอกว่าดุเดือดเลือดพล่านจริงๆครับแม็กซ์มวยไทย
โอ้อาบเลือดเลยครับดูครับโดนศอกก่อนครับโดนตรงไหนครับ ข้างล่างไม่เห็นครับคิ้วไม่มีครับแต่ว่าตรง
โอ้โหเลือดไหลอย่างกับน้ำแตกกลางท่อประปาเมืองหลวงเลยครับ
โอ้ตรงกำบาลพอดีครับ
โอ้โหเลือดโจกเลยครับ
โอ้ยนี่ครับ
โอ้โหเลือดยิ่งหัวใจเต้นแรงเลือดก็ยิ่งพุ่งออกมาครับ
บัวขาวต้องระวังนะครับเพราะว่าเคียวไม่มีทางเลือกแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องมีศอกมาแลกแล้วนะครับต้องเสี่ยงศอกแล้ว
ดูครับตอนนี้บัวขาวนั้นถือว่าได้เปรียบแล้วครับโอ้ยโดนมาครับเจอแข้ง นี่ครับสับโอ้ยเกือบไปครับเจออีกครั้งอ้าวแยกครับแยกครับ โอ้กรรมการดูครับ เจอเข้าไปอีกดอก
โอ้เลือกเลยครับบัวขาวเอาแบบเน้นๆแล้วนะครับ
โอ้
นี่ครับทั้งศอกทั้งแข้งประเคนเข้าไปครับ เอนดิโก้นึกอะไรได้อย่างนั้นครับนึกแข้งได้แข้งนึกศอกได้ศอก
เอาครับนี่ครับขยับเจอแข้งสับศอกอ้าวครับ
โอ้โหเลือดเละเทะไปหมดครับท่วมจอจริงๆครับส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ท็อปคิงบ็อกซิ่งคุณนฤทธิ์ว่องประเสริฐการครับ
ครับ เอาครับตอนนี้คนหนึ่งจะศอกกลับครับฮิรันม้วนแผ่นดินแต่ว่าอีกคนหนึ่งเล่นฝานลูกบวบสับโชะเลยครับ เอาได้นับมาแล้วครับยกที่2ยกนี้ยกที่3ยกสุดท้ายครับ
ว่าทั้งนับทั้งเลือดนะครับ โดนนับแล้วยังเสียเลือดอีกต่างหากนะครับเคล
โอ้ตอนนี้โดนครับบัวขาว เจอเข้าไปทั้งหมัดทั้งศอกแข้ง
มีขยับหลอกมีขยับหลอกนะครับบัวขาว
ง้างจะ เตะไม่ได้จังหวะเข้าไปที่ครับโดนครับ1 2 3
โดนเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าไม่โดนครับบัวขาว แอนดิโก้ก็พยายามจะแลกครับแข้งซ้ายหมัดซ้าย
โอ
ไม่แปลกครับคุณธนากรที่บัวขาวนั้นเป็นขวัญใจของเด็กๆน้องๆหนูๆแล้วก็เยาวชนรวมถึงศิลปินดารานะครับ
้ ครับ
เพราะว่าเขาชกแล้วสร้างชื่อเสียงทำให้ศิลปะมวยไทยนั้นก้องไปทั่วโลกครับ
ก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในยุคปัจจุบันนี้ครับนี่ครับจังหวะนี้ครับ แล้วดูครับการออกอาวุธ การชกมีการ entertain คนดู ทำให้เกมการชกสนุกสนานครับ นี่คือบัวขาว เพราะความเป็นบัวขาวทำให้เขามีวันนี้และทำให้มีมวยไทยที่โด่งดังไปทั่วโลกวันนี้ครับ ตอนนี้แม็กซ์มวยไทยครับ กำลังจะเดินทางมาถึงจุดที่แฟนมวยทั่วโลกจะได้ติดตามกับแข้งขวาโอ้โดนครับ
โอ้ โห ต้องยอมรับว่าแอนดิโก้นี่ทนทายากจริงๆครับ โดนไม่รู้จะเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ครับโอ้ดูครับ
โอ้ดูครับปีหน้าก้าวไฟครับของแม็กซ์มวยไทยที่จะไปต่างประเทศ
นี่นะครับคือความยิ่งใหญ่ของมวยไทยครับเป็นความภาคภูมิใจของคนทั้งโลกแล้วครับ
โอ้ตอนนี้ถ้าหากว่าแฟนมวยทั่วโลกได้เห็นภาพวันนี้ครับ เขาชอบแล้วครับแล้วอยากนี่ครับเถนกวาดลานกันง่ายๆ
แล้วในวันนี้ชาวต่างชาติที่เราวางไว้9สนามคุณวิศักดิ์ครับมานั่งชมอยู่ด้วยนะครับในบรรยากาศสดๆที่จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ ว่าแต่ว่าวันนี้ก็ ต้องชื่นชมนะครับเคลว่าเขาก็ จิตใจเขาเข้มแข็งนะครับโดนขนาดนี้
ก็สมกับเป็นนักสู้นะครับสมกับเป็นนักสู้ต้องยกย่องหัวใจของเขาครับโดนหนักโดนเยอะมากครับ
ครับวันนี้ถ้าว่าไม่ใช่ที่ขอนแก่นไม่ใช่ที่ประเทศไทยครับและก็ไม่ใช่บัวขาวครับเกมนั้นอาจจะเปลี่ยน เพราะว่าเคยเสมอกับเอกประชามีนาโยธินครับไอ้รถถังประจันบานมาแล้วครับ โอ้ดูครับ แต่ตอนนี้จระเข้ฟาดหางครับ โชว์แล้วครับบัวขาว ตอนนี้ดูครับจะโชว์อะไรต่อ ขยับขยับครับ เตะมาโหลด
ครับมิตรภาพเกิดขึ้นครับห้ำหันกันมาเต็ม3ยกก็สวมกอดเป็นเพื่อนกันครับ โอ้โหต้อง เทิดทูนหัวใจของแอนดิโก้ครับ
ครับ
หน้าตานี่เละเทะไปหมดครับ
แต่ว่าเอนริโก้ก็นึกจะขอบคุณบัวขาวครับถ้าหากว่าไม่มีบัวขาวนี่ก็คงจะไม่มีโอกาสมาชกที่เมืองไทยนะครับเอนริโก้เคล
ครับ ก็คงเป็นความภาคภูมิใจครับแม้ว่าวันนี้จะเจ็บหนักก็ตามครับ
พ่อแม่พี่น้องขอเสียงดังสักหนึ่งรอบแล้ โอ้โห นึกว่าโดนมีดอิโต้ ตอนนี้คะแนนอยู่ในมือของผมแล้วนะครับ ผู้ชนะ มุมแดง The Living Legend The White Lotus บัวขาว ชกได้สมศักดิ์ศรีจริงๆ โอ้ เอ็นริเกอร์เคอร์ก็วันนี้มาดีนะครับ
ครับบัวขาวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับอยู่เหนือสิ่งอื่นใดครับ
นักมวยดาวรุ่งจากเยอรมนี
นี่
สุดยอดครับความภาคภูมิใจ
ถือว่าเป็นการเทิดพระเกียรติ
ของคนไทยตอนนี้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาส
ขอต้อนรับ พี่ใหญ่ของเรานะครับ
เฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษาของพระองค์ท่านครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนวัฒน์ด้วยครับดังๆเลยครับ ท่านนวัฒน์ต่อเจริญสุขนะครับจะขึ้นมามอบเหรียญให้กับฮีโร่ของชาวไทยของเรา นี่เลยครับน้ำใจนักกีฬา สุดยอดจริงๆครับ โอ้เป็นภาพที่ประทับใจครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับพี่น้องชาวขอนแก่นครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเอ็นริโก เคิร์ลด้วยครับ ให้ท่านถ่ายรูปเป็นที่ระลึกตรงกลางเลยครับท่านนวัฒน์ครับ ชกกันได้อย่าง ดุเดือดจริงๆนะครับ เลือดสาดเลยวันนี้
ช่วงนี้ไปพักชมโฆษณาสวยๆสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ
ตอนนี้เราพักโฆษณากันสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อ Max World Champion 2013